กับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้เรามาหาปลากับข้าวนะครับ ข้างบ้านอีกแล้วนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ รอน้ำ ขึ้นมาเต็มฝั่งแล้วก็มาทำการตกนะครับ เดี๋ยวมาดู การ ตกปลากันนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับเหยื่อกุ้ง นี่นะครับกับบรรยากาศทะเล ข้างบ้านครับ บรรยากาศทะเลข้างบ้าน ช่วงนี้เข้าสู่ภาวะปกติครับไม่มีคลื่นไม่มีลม นะครับบรรยากาศโอเคเลยครับ ตอนเช้าก็จะเป็นลมในลมอ่อนๆนะครับอากาศกำลังดี นะครับ ใจจดใจจ่อ กินนะ ปลาเล็กมันตอด ส่วนมากปลาที่ได้นะครับก็จะเป็นพวกไอโกะ แล้วก็สลิด นะครับ นานๆก็จะหลงมีพวกปลาเก๋าส่วนมากก็จะเป็นสลิด เห็ดโคนข้างปาน นะครับ ตกระเบียงบ้านนะครับ ยามเย็น นะครับ หากับข้าวช่วงวันว่างๆครับของแม่บ้านเขา นะครับ ไม่ต้องออกไปไกล รอให้น้ำขึ้นเต็มฝั่งอย่างเดียว แล้วก็มาตกปลาข้าว ข้าวเวลา มาแล้วเว้ย อะไรไอ้นี่ไอ้ปลาไอ้ดอกหมากนะ อันนี้เอาอันนั้นเอาไปทำเป็นปลาแดดเดียวไปทอดทำปรุงหวานๆเนื้ออร่อยดีนะ เนี่ยทอดกรอบๆ ปลาข้างบ้านเนาะ นี่นะ โอ้ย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 ตัวใหญ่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  โอ้ยว้าวว้าว
ได้แล้วขี้เหม็น
ขี้เหม็นแต่เวลาเราทำแล้วอร่อย
ได้แล้วขี้เหม็น
ปลาข้างบ้าน กับข้าวอย่างดีเลยเนี่ย เฮ้ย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 โดนโอ้ยเห็ดโคน ปลาที่โตขึ้นมาปุ๊บ ปลาที่โต เห็ดโคนปลาเด้อ ปลา ตัวใหญ่เกิน ดูปลาครับ อุ้ยเห็ดโคนตัวเบ้อเร่อเลย นี่ครับปลาที่ได้ก็จะมี พวกปลาสลิดนะครับสลิดขี้เหม็น นี่มีเก๋าด้วยแล้วก็เห็ดโคนปลา เป็นเหยื่อกุ้งนะครับนี่ใช้เหยื่อกุ้งนะครับตกปลาข้างบ้าน นี่นะครับกับข้าวเราอย่างดีเลยนะครับสดๆนะครับขยันก็มาตกครับอยากกินปลาทอดก็มาตก นะครับ นี่ครับผลงานนะครับตกปลาข้างบ้าน นี่ขยันก็มาตกครับ
แต่มีคนมาเอาเหรอ
ถัง กับบรรยากาศข้างบ้านครับ กุ้ง
เขาจ่ายตังค์แล้วใช่ไหมครับ เจ็บหน้าอกด้านซ้าย มันแป๊บ แอลลำไหน
ตัวใหญ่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 โอ้สลิดไปนู่นเลย เว้ย แฮ่แมวปลาที่ตัวสลิดดูสลิดครับสลิดใหญ่สลิดใหญ่ปั๊บ
ตกโยกาเมื่อก่อน
อันนั้นน่ะเยอะจริงๆยอมรับ
มันทิ่มแม่แม่บอกไอ้ต๊อกแม่โดนไป ไอ้ต๊อกหัวเราะ
<laughs>
มันปวด
โอ้ยไม่เอาเข็ดเลยอ่ะโดนมันทิ่มลมโอ้มันปวดปวดใจจะขาด เข็ด เป็นตากล้องถ่ายให้ FC ทางบ้านเขาดู เราหากินอยู่ข้างบ้านนี่ว่างๆกว่าใช้เวลากว่าจะมืดนะมีประโยชน์เลย หากับข้าวไม่ต้องซื้อปลาทูเขา <laughs> โอ้ยใหญ่เกินดีนะมันหลุดอ่ะ <laughs> ดีนะมันหลุดไปอ่ะ
แล้ววันนี้มันไปวางไปดำไอ้นั่นยังไม่มากันเลย ไปดำไม่ได้ เดี๋ยวก็เห็นยังไม่มา เอ้า
เฮ้ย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 โอ้ย
เอาตัวใหญ่
โอ้ยนึกว่าเห็ดโคนอีกป้าดเถอะหางบ่วงขี้เหม็น ยกเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัว
เดี๋ยววันนี้แม่จะได้กินไหม
มัน
วันนี้จะทำบาปขึ้นไหม
<laughs> เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวไม่ต้องกลัวหมดครับปลาเราเลี้ยงไว้เต็มทะเล <laughs> พอน้ำลงมันก็ไปพอน้ำขึ้นมันก็เข้ามาใหม่ ชวนพวกมา <laughs> โอ้ยมันเกาะมาได้ยังไงตัวแค่เนี้ย <laughs> ปล่อยปล่อยปล่อย ใส่จะหิว เราเลือกเอานะครับ ตามแม่มาเราก็ปล่อยไปเอาเฉพาะตัวที่กินได้เนาะ ตกข้างบ้านครับ ไม่ต้องไปซื้อปลาทูเขาครับ ปลาสดๆของเรานะครับ หาปลาทอด ทำกับข้าวนะครับตามน้ำพริกกะปิทอดเหลืองๆผักลวกข้างหน่อยโอ้แบบ นะครับ บรรยากาศข้างบ้านครับประมาณนี้นะครับ เนาะ ขอบคุณนะครับ FC ทุกบ้านทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับวันว่างๆนะครับ ก็ตกหากับข้าวนะครับช่วงน้ำทะเลขึ้นมาหนุนเต็มฝั่งแล้วก็จะมาตกนะครับดูปลาครับปลาที่ได้นะครับ นี่โอ้ นะครับ นี่เลยนะครับ สดๆ นี่ครับ ตกเรื่อยๆครับ สดๆโคนก็ตัวใหญ่เก๋าสลิดนะครับโอ้ปลารวมๆนี่ตัวใหญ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 ่ยกว้าสลิดโอ้ย ว้าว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 อีมาใกล้ขากลัว เดี๋ยวมันทิ่ม นี่สลิดใหญ่ ว้าว ปลาเถอะ นี่ตัวใหญ่ๆครับ เบ็ดเบอร์6นะครับ ดู นี่สลิดปลาที่โตโอ้ยเสียวมือ เดี๋ยวโดน ตกกันนั่งลุ้นนั่งลุ้นนั่งลุ้น โอ้ยโอ้ยวิ่งปลาอะไรน่ะ เอ้ยแรงดีจัง
ป้าทำบาปยังไงป้าก็ทำไม่ขึ้น เขาเรียกปลาอะไรนะ
ขี้เหม็น ปลาขี้เหม็นมันเหม็นแต่ขี้แหละแต่ตัวมันอร่อย
เนื้อมันอร่อยเวลาย่าง
เออใช่ผม ทำไมเขาเรียกตัวนี้ปลาขี้เหม็น
เออแต่มันอร่อยนะลูก
เพราะว่า ขี้มันเหม็น ขี้มันเหม็นมันกินเยอะขี้เหม็นขึ้นชื่อว่าขี้มันเหม็นหมดเลย
ที่ตัวเรียวๆก็เรียกอะไรปลาแตงกวา
แตงกวาไอ้นกกระลิง นะครับเก็บเรียบร้อยนะครับ พอแล้วครับ พอได้กินเนาะ เอากลับแล้ว เก็บแล้วครับเรียบร้อย พอแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างแล้วก็มาตกกันใหม่ ได้เวลาแล้วก็จะไปทำกินนี่เป็นแบบที่ มาดูปลากันก่อนนะครับ นี่ผลงานรวม โอ้ยสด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  นี่ครับ เยอะ ชอบ หากินง่ายๆตอนน้ำขึ้นนี่ <laughs> นึกถึงเวลาตอนเวลาน้ำแห้งอะปลาที่ไหนมันจะมา พอน้ำขึ้นมันมาของมันเองอะตามน้ำมา เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะ
เออไม่ใช่
อย่าปลานั่นนะ
โอ้ไอ้
เห็ดโคนตัวเบลอ
นี่เห็ดโคนตัวเบลอเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกปลาอะไรปลานี่ปลากระตักใช่ไหมว่าปลานี่
สลิด
นี่ปลาเนี้ยผลิตใช่ไหม
ใช่ใช่สลิด อันนั้นเห็ดโคน อันนี้ขี้เหม็นเหม็นแต่ขี้แต่เวลาทอดอร่อย
เออ เนี่ย มันจะมากิน